โย่ น้ำมาเวลครับ ก็เดี๋ยวเขาเอาไปลงแล้ว อันนี้ด้วย นี่นะ เริ่มร้อนแล้วนุ้ย เคยฟังเพลงนี้อ่ะ มันบอกว่า ผู้หญิงไม่คุยอ่ะ กูว่าแล้ว แก้วด้วยเหรอ โอ้ตะคิว ฮะเน็บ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  เน็บแรบ รู้จักจอมโจรฝาดินแล้ว รองเท้าโหดกว่า รองเท้าโหดกว่า ครับ เปิด รู้สึกพอใจกับผลงานวันนี้ไหมครับที่ชนะ หนึ่งมาหนึ่งศูนย์นะครับผม
ก็พอใจนะครับเพราะว่าที่คาดเอาไว้นะครับเพราะว่า ระหว่างสาธิตเกษตรบางเขนกับสาธิตเกษตรกำแพงแสนนะครับซึ่งความสามารถใกล้เคียงกันมากนะขึ้นอยู่จังหวะและโอกาสของแต่ละฝ่ายครับ
ครับผมแล้วมีการเอ่อแล้วหนักใจกับ พรุ่งนี้ป่ะครับที่จะเจอกับเจ้าภาพราม
อ๋อก็คงคงจะมีบ้างนะครับแต่ว่า ระหว่างสาธิตเกษตรนี่กับรามคำแหงนี่เคยลงทีมกันมาประมาณสักสามครั้งนะครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ประมาณนี้ฮะ
ครับผม เอ่อแล้วชุดนี้เตรียมทีมมานานหรือยังครับอาจารย์
ก็เตรียมทีมมาตั้งแต่ช่วงเริ่มเปิดเทอมนะครับ
ครับผมเอ่ออยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนยุคใหม่ ให้หันมาเล่นกีฬาครับผม
ครับเอาครับ ขอฝากขอฝากนะครับ น้องๆนะครับเยาวชนทุกๆคนนะครับ ให้หันมาเล่นกีฬานะครับอย่ามัวแต่ไปเล่นเกมหรือไปทำอย่างอื่นที่ไม่ดีนะครับมาเล่นกีฬาจะได้มีเพื่อนนะครับ แล้วร่างกายจะได้แข็งแรงด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ